ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์ โคกหนองนาคู่ความคู่ทิพย์นะครับเนาะ พอดีได้สำรวจในโคกหนองนาของเฮาเนาะครับเนาะ มีจอมปลวกอยู่จอมหนึ่งเนาะครับเนาะ หรือว่าโพนหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเห็ดปลวกเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิเกิดขึ้นบ่นะครับเนาะ ก็เลยสั่งซื้อหัวเชื้อนะครับเนาะ หัวเชื้อเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับเนาะ ก็ได้ทลายจอมปลวกนะครับเนาะ ปันดูดิ อันนี้ก็ปลวกก็เต็มเนาะครับเนาะ ก็ได้ทลายเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นพวกจาวปลวก มีโตปลวกเนาะครับเนาะ ก็สิเฮ็ดตามคำแนะนำที่เพิ่นแนะนำมานำการใส่หัวเชื้อเนาะครับเนาะ ก็คือหม่องใดที่มีปลวกเขาก็เทหัวเชื้อนี่ลงไปเนาะครับเนาะ ให้ทั่วเพื่อที่ให้ปลวกเพิ่นได้กินเนาะครับเนาะ แบบก็สิมีการหมักไว้หลายเติบเนาะครับเนาะ แล้วก็หาพวกเศษไม้ หาใบไม้มาโพะอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ก็เพื่อเป็นการอ่อยให้ปลวกเพิ่นได้กินได้ขี้ได้เยี่ยวนะครับเนาะ ย่อยสลาย ก็สิมีเห็ดปลวกใหญ่เนาะครับเนาะ เห็ดโคลนใหญ่นะครับเนาะ ก็เป็นการทำตามคำแนะนำของเพิ่นนะครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ก็เกษตรกรเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดตามคำแนะนำของผู้รู้ล่ะครับ พี่น้องครับ ก็บ่ได้กินเห็ดปลวกมาดนแล้วนะครับเนาะ ก็เลยอยากสิลองเบิ่งนะครับเนาะ สิใช้เวลาดนปานใด กว่าสิมีเห็ดปลวกมีหยังเกิดขึ้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการทลาย เป็นการเกลี่ยเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าช่วงรากเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ปลวกแข็งครับ ก็ค่อยทลายนะครับเนาะ เนี่ย พออันนั้นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ให้ว่าให้เทนะครับเนาะ นี่ปลวกกำลังเดินหลายครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าหัวเชื้อนี่ให้ผสมน้ำก็ได้ หรือว่าบ่ผสมก็ได้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเทนะครับเนาะ เทให้ทั่ว ให้เพิ่นได้กิน บัดนั้นก็สิหาใบไม้หาหยังมากบเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เทไปเลยครับพี่น้องครับ ตามสูตรที่เพิ่นแนะนำ ก็เทให้ทั่วครับ ปลวกหลาย ก็หากิ่งไม้ หากิ่งที่ผุพังเนาะครับเนาะ ใส่ ปลวกเพิ่นก็กำลังเดินหลายครับพี่น้องครับ เฮายังเฮ็ดเองบ่ได้ครับพี่น้องครับ ก็เลยอาศัยซื้อหัวเชื้อเพิ่นที่เพิ่นมีขายตามยูทูบแหน่ ตามฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ก็ทดลองเบิ่ง ได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ นี่พอเฮาเทเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ก็สิได้เอาใบไม้เนาะครับเนาะ ที่เฮากวาดมา เตรียมมาครับ ก็สิมาโรยครับพี่น้องครับ โรยให้มันชุ่มชื้นนะครับเนาะ พวกเศษไม้ผุพังผุหยัง เพิ่นก็ให้ใส่เข้าไปครับพี่น้องครับ เฮ็ดเกษตรบ่มีผิดมีถูกครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เฮ็ดไปตามแนะนำเพิ่นครับเนาะ หาเศษไม้เศษหยังมา ให้เกิดการหมักเนาะครับเนาะ เกิดการหมัก ดินก็สิได้ร่วนซุย เห็ดเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิได้เกิดง่ายครับพี่น้องครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องครับ เกษตรอินทรีย์เฮา หม่องนี้ก็หาเศษไม้ เศษใบไม้ ครับพี่น้องครับ นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยไปอีกยกหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะนั้นเราค่อยหาเศษไม้หาใบไม้หลายๆครับ มาครบอีก ให้เพิ่นมีความชุ่มชื้นเนาะครับเนาะ ก็อีกบ่ดนเนาะครับเนาะ อีกบ่ดนนี่ก็ยังบ่รู้ว่าจักมื้อจักเดือนเนาะครับพี่น้องครับ ก็พอดีมีจอมปลวก มีโพนปลวกก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็เป็นการทดลองเนาะครับเนาะ ลองผิดลองถูก สิได้อยู่ได้กิน หรือว่าสิมีเห็ดบ่ในอนาคต ก็สิเฮ็ดคลิปให้ติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ ก็เฮ็ดเกษตรยามว่างครับ ยามว่าง วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นคำแนะนำที่บ่ถูกต้องอะไรก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ ให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำวิธีการที่ถูกต้องเนาะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อน ก็ฝากท่านเนาะครับเนาะ ที่ได้ติดตามชมก็ขอความกรุณากดติดตามให้นำแน่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจโคกหนองนาของเฮา ช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์ โคกหนองนาคู่ก้อมคู่ทิพย์เนาะครับเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็ท้ายนี้ก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับ ก็มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ปลอดโรคปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะครับเนาะ มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ปลอดโรคปลอดภัยนะครับเนาะ พี่น้องครับ สวัสดีครับ